โอเคครับ คลิปนี้ก็จะหนาวนิดนึงนะครับผมก็เป็นการซ้อมเบาๆนะครับ ซ้อมสนุกสนานกัน จะสนุกแค่ไหนก็ไปดูกันครับผม
เดินเดินเดิน มามา มามามาเดิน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  โอ้ย What the fuck?
ปัง ปัง
เฮ้ย มามามา เฮ้ย เฮ้ย
โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการซ้อมของผมในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับผม จุ๊บๆ